ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางช่อง 7 HD มีการปรับเปลี่ยนเวลารายการค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เริ่มกันที่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ถกข่าวครบจบทุกประเด็นข่าวกับข่าวเย็นประเด็นร้อน กับข่าวเย็นประเด็นร้อนนะคะ แล้วก็รายการถกไม่เถียง ถกด้วยข้อมูลค่ะ ไม่เถียงกันด้วยอารมณ์นะคะ เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถึง 18 นาฬิกา จากนั้นก็มาเต็มอิ่มกับความสนุก 1 ชั่วโมงเต็มกับซีรีส์ภารกิจรัก มือปราบเจ้าหัวใจ เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาติดตามชมกันนะคะ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเสาห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ตเมวะ วาจัง ภาเสยะ ควรพูดแต่คำที่ไม่ทำให้คนเดือดร้อน
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับไปดูการแสดงแสงไฟสุดอลังการกลางกรุงปารีสครับปีนี้มาในธีมป่าใหญ่นะครับจำลองเอาความสวยงามของระบบนิเวศ และสร้างความตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ซึ่งผู้เข้าชมจะได้เห็นไฟประดับเป็นรูปสัตว์ต่างๆ อย่างสวยงาม เปิดให้เข้าชมแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ